วันนี้นะคะขอบคุณลูกค้าคนเก่าและคนใหม่นะคะ กลับมาสั่งซ้ำนะคะ คนไหนกำลังมองหาสบู่ล้างหน้านะคะ แม่ค้าแนะนำนะคะ สบู่หน้าเงานะคะ ลูกค้าจ๋าช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีมากนะคะ ลูกค้าจ๋า1ก้อนนะคะ150นะคะ ขนาด 80 กรัมนะคะ ลูกค้าจ๋าก้อนใหญ่ก้อนหนานะคะ1ก้อนสามารถใช้ได้นานนะคะ1หา2เดือนนะคะ2ก้อนขึ้นไปนะคะ แม่ค้าส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ร้านนี้มีของแถมให้ทุกกล่องทุกออเดอร์นะคะ แล้วก็มีแป้งนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่กลับมาสั่งนะคะ แป้งเมลีนที่หลายคนถามว่าแม่ค้าใช้แป้งอะไรนะคะทำไมหน้าแม่ค้าได้ถึงผ่องได้ถึงใสนะคะ บอกได้เลยนะคะ แม่ค้าใช้แป้งเมลีนนะคะ ติดทนนานตลอดทั้งวันนะคะ ที่สำคัญนะคะ เวลาเราใช้แล้วออกแดดเหงื่อออกนะคะ หน้าของเราก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจนะคะ ทักแชทสอบถามแม่ค้าได้เลยจ้า ขอบคุณนะคะ